ก็มีความฝันไต่ระดับขึ้นความเร็วขนาดนี้เนี่ยใครก็ต้องการเป็นผบ.
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
สงครามครั้งนี้มันจะยังไงอาจารย์ครับ
โอ้ยสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
บิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดเส้นทางการเงินคนอื่นบ้าง
เหนื่อยเลยครับ
ท่านแค่ขู่ไหมหรือท่านเอาจริงหรือยังไงอาจารย์เท่าที่อาจารย์รู้จักบิ๊กโจ๊ก
คือ ผมว่าคนถ้าเข้าตาจนนะเนาะ
ครับ
เข้าตาจนนะมันเปิดได้ ทีนี้เราถามว่า ทุกคนจะขาวหมดไหมล่ะ
อืม
ไม่ค่อยมีคนเชื่อหรอกเรื่องพวกนี้มันไล่กันมาเราดูสิผมผมยกตัวอย่างอย่างเราไว้นั่งดูว่าตอนเราเรื่องเรื่องปราบสวยรถบรรทุก จับใครให้สวยได้สักคนไหม
อืม
เพราะอะไรคำถามเนี่ย มันมันส่งไปถึงไหนมันเพราะอะไร บอกตั้งหน้าตั้งตาปราบสวยย้ายตำรวจแค่สี่คน แต่ไม่จับคนให้สวยสักคนหนึ่งแถมคนให้สวยยังนั่งกินเหล้าสบาย นี่ไงมันเลยเกิดข้อข้อไม่สบายใจของประชาชนอยากเห็นตำรวจที่ทำงานแบบตรงไปตรงมาแค่นั้นเองครับและผมคิดว่าวันนี้ตำรวจทำได้ทุกเรื่องนะ จับได้ทุกคดีดูสิ พาภรรยาฆ่าภรรยาแล้วไปเผาที่ปราจีนก็ยังจับได้จับได้หมดทุกเรื่องผมบอกได้ยอมรับว่าฝีมือการทำงานของตำรวจดีขึ้นเยอะ
ถ้าจะทำ
ท่านพูดนะผมไม่ได้พูด
ประเด็นอยู่ที่ว่าถ้าจะเอาจริง
ถ้าถ้าเอาจริงได้หมดครับได้หมด
นี่ชมนะอาจารย์นี่ชม
ชมชม
ว่าปกติถ้าเขาจะเอาเรื่องไหนเนี่ยเขาปิดคดีได้หมด
ได้หมดจริงๆผมบอกว่าผู้ร้ายเนี่ยไม่รู้จักเข็ดจักหลาบนะ
เออ
ครับ
ตำรวจจับได้ทั้งเรื่องอ่ะปล้นทองก็จับได้อะไรได้ได้หมดผอ.กงผอ.กอล์ฟขนาดไม่เห็นตัวยังจับได้ ผมว่าเขา
ไล่จากกล้องวงจรปิดทำได้หมด
ใช่เดี๋ยวนี้ตำรวจก็ผมไปสอนเราสถาบันส่งเสริมสอบสวนเนี่ยเขาเรียงลำดับการดูเลย จากกล้องวงจรปิดตอนนี้ตอนนี้นักสืบยังสู้สู้กล้องไม่ได้
อืม
ครับ
บางคนก็พูดทีเล่นทีจริงผมก็เคยถามบิ๊กโจ๊กไปนะ
ครับ
ว่ามีคนเขาพูดว่าท่านหมดโอกาสเป็นผบ.ตร.แล้วผู้การคิดว่ายังไงประเมินสถานการณ์ขนาดนี้
ไม่คิดหรอกฮะ รองโจ๊กผมก็สนิทนะครับไม่เคยไม่เคยคิดว่าจะหมดโอกาสรองโจ๊กก็จะหาโอกาส
ขนาดโดนขนาดนี้เนี่ยเนี่ยนะ
ใช่ครับรองโจ๊กก็มีมีเขาเรียกมี ความฝันของตัวเองเหมือนกันเมื่อไต่ระดับขึ้นความเร็วขนาดนี้เนี่ยใครก็ต้องการเป็นผบ.ต้องการใช้อำนาจสุดท้ายแต่การใช้อำนาจของรองโจ๊กเนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ครั้งใหญ่ก็ได้นะครับเพราะว่าท่านฝ่าวิกฤตหลายเรื่องมานะคงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่เรื่องเรื่องเอาพูดง่ายเรื่องสีเทาสีดำมันก็เรื่องรับกรรมกันไปใครมีใครจะเปิดเผยเปิดอะไรก็ว่าไปพิสูจน์กันไปแต่เรื่องการทำงานให้ประชาชนเนี่ยผมว่าเขาก็มีดีพอสมควรที่ที่จะทำให้ประชาชนได้เกิดประโยชน์
ก็ไปพิสูจน์กันไป ไอความดีมันเอามาหักล้าง
กับความไม่ดีไม่ได้
ความโยงเรื่องธุรกิจสีเทาไม่ได้สิผู้การฮะ
ไม่ได้มันคนละเรื่องกัน มันคนละเรื่องกันคือแต่ประชาชนได้ ส่วนความชั่วเขาก็รับไป พูดง่ายมันเข้าแก่ตัวตัวเองแต่ความดีเนี่ยประชาชนทำเป็น ชาวบ้านได้รับผลประโยชน์
ประเด็นก็คือว่าคุณต้องแบ่งให้ชัด
ใช่
การดำเนินคดีตามพยานหลักฐานก็ว่ากันไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่าเอามาปนกับการท้าชิงตำแหน่งผบตร
ถูกต้อง อ่าอย่ายุ่ง
ไม่เช่นนั้นไม่เช่นนั้นคนก็จะมองกันอยู่อย่างเงี้ย
ว่า คนอยู่ตรงเนี้ย <laughs> วนอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหน
เหมือนปลายปีที่แล้วค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ย ก่อนฤดูการแต่งตั้งโยกย้าย
ครับ
พออันนี้เอาแต่นี่เขาบอกว่ามันอีกตั้งนานนะไม่เกี่ยวตั้งปลายปีตั้งเดือนตุลานี่มันเพิ่งมีนาเองจะรีบไปไหน
ไม่ใช่ คราวที่แล้วมันฉุกละหุกรีบรีบคราวที่แล้วมันต้องรีบใช่ไหมคือผมบอกว่าจริงๆนะคราวที่แล้วผมก็ไม่ค่อยไม่ในฐานะที่เป็นครูกฎหมายแล้วบอกมันไม่ถูกแล้วการออกหมายจับตำรวจแต่ไม่ใส่ยศนำหน้าเนี่ย
ผิดแล้ว
มันเป็นความอ่อนด้อย การไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของรองผบตรเนี่ยต่อไปเนี่ย ลำบากนะ
ไปเรียนสอบสวนใหม่ที่บิ๊กโจ๊กบอก
เราก็ต้องเชื่อตำรวจยากเลยในวันนี้ถ้าวันนั้นนะ
มันสร้างความไม่ไว้วางใจให้ศาลด้วย
แล้ว ใช่แล้วก็
ออกหมายจับยากแล้วตอนนี้ออกหมายจับหมายค้นยาก
อ่า แล้วก็ไปค้นบ้านเนี่ยโอ้โหไปกันเป็นกองร้อยอย่างเงี้ย
อืม
มันมันมันเป็นเป็นอะไรเป็นผู้ก่อการร้ายหรือไง
แต่ในมุมคนทำไงเขาก็มองว่าถ้ามันมีหลักฐานเพียงพอ ถ้ามันจะไปโยงกับเรื่องการแต่งตั้งผบตรก็ต้องเอาตั้งแต่ตอนนี้ไม่เช่นนั้นจะปล่อยให้ท่านขึ้นไม่ได้
ถูก
ถูก
นี่ไงเขาก็จะมองแบบนี้ไงอย่างผมฟังสัมภาษณ์บิ๊กเต่าเนี่ยบอกปล่อยคนแบบนี้ขึ้น
อ่า
ไม่ได้
มีอำนาจไม่ได้
อืม
มันก็ไปวัดกันไป
ครับ
คุณมีพยานหลักฐานแบบนั้นจริงหรือเปล่า
ครับ
อืม
อ่ะเชื่อไหมอีกไม่นานก็ต้องได้เจอกันอีกคู่นี้เพราะว่ามันก็จะมีมีสงครามมาเป็นระลอกนะเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กไม่จบไม่ง่ายเพราะว่า